สบายดีสบายดีกันตอนแรงๆเด้อทุกคนมื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องบอมเช่นเก่าเช่นเคยเนาะในซองน้องแฝดบอมอยู่กับแม่อีกได้นี่คันมีน้องบอมก็ต้องมีแม่เนาะ <laughs> มื้อนี้เขาข้ามาฝากไหนหรือว่าฝากเหนืออยู่บ่อนที่น้องอยู่มาฮักนอแล้วก็อยู่บ่อนน้องกุ๊กกิ๊กไปอุคำอันนั้นไงหลายๆคนเท่านั้นมาฮักนอก็คือทางหลังเฮานี่เนาะบ่อนฮักนอเนาะแต่ว่ามื้อนี้เฮาบ่ได้มาฮักนอฮักแน่อีหยังเนาะเฮาจะมาซอกเห็ดขาวเพราะว่าช่วงนี้ฟ้ามันบดแล้วก็ฮ้อนเอาเฮ็ดให้เห็ดขาวแล้วก็เห็ดสนุนออกหลายนะทุกคนเดี๋ยวสิพาแม่ไปเบิ่งว่าเห็ด เห็ดขาวออกแท้บ่เพราะว่า ตอนนี้นี่ข้ามมาฮอดฟากในนะพากันเลี้ยวเลี้ยวเบิ่งอันขอนไม้เนาะเห็นเห็ดขาวๆเนาะกับบ่ฮู้ว่าแม่นเห็ดแท้บ่อู้เห็ดขาวแท้ ป้า เฮามาซักซ่าเกินไปทุกคนเอ้ยเดี๋ยวน้องบอลจะให้เบิ่งข้างหลังเนาะเอาอยู่ใส่วะ นี่นี่นี่ขอนไอ้นี่เนาะนี่คือเห็ดเนาะเมื่อกี้นี่น้องบอมกระลงไปเอาเห็ดสนุนได้น้อยนึงเนาะเดี๋ยวสิให้เบิ่งที่น้องบอมไปเอาเห็ดสนุนเมื่อกี้นี่เนาะแม่แม่เอามาหาเบิ่งดูแม่อันเห็ดสนุนนะแม่ นี่เนาะเห็ดสนุนที่อันนี้ว่าเพิ่นเอ็ดอันเอ็ดน้องหั่นน่ะ โอ้ยบอก
แม่
อ้าวก็เดียวว่าเห็ดข้าวโอ้ยตื่นตื่น ตื่นหมดบ้างไหม คิดว่าเห็ดข้าว ออกลายให้ลายเอาสัตว์ <laughs> อ้าวแม่แก่แล้วออกลายให้ลายว่ะ ที่จริงมันบ่แม่นเห็ดข้าวเห็ดอีหยังบ่ฮู้เห็ดไตเบื่อบ่มีคนมานี่นะนี่พระเจ้าหาจะมาซับขุดอันเดียวนี่ นี่เนาะเห็ดสนุนที่น้องบอมไปเก็บเอาเมื่อกี้นี่เนาะ มาปุ๊บก็ได้ปั๊บรถทุกคนเออนี่เนาะวาง
ไปเบิ่งอันนั้น
วางนี่ได้ประมาณนี้เนาะ
ไปเบิ่งคุณนะคะ
เออเออ บ่แม่นเฮ็ดคือกันที่มา
เอาลูกเอาถุงยาง
แม่เอาธง
แม่มีถุงเนี่ย
พากันน้องบอมได้ถุงของแม่ได้อันน้องบอมได้ถุงยางของแม่ได้ถุงพายเนาะจะพากันเก็บเต็มถุงพายกับถุงอันนี้ สิเด้อ ป้า เขาห้าแต่มาเอานี่นะบ่แม่ มึงไหม เอาไงให้ลายว่าทุกคนเอ้ย มึงไหม เขาห้าจะมาเอาเหรอเบิ่งอันค้อนถึงมันก็ต้องแม่นแหละเข้ามาเอาเนี่ย ได้จะได้เด้ ที่น้องบอมสิพาทุกคนไปเบิ่งขอนไอ้นี้กันเนาะ อ๋อหอภูสันมากคุณ นี่คือแบบนี่คืออย่างบทันสันเนาะคันเห็นตัวจริงโคตรสันเลยทุกคนเบิ่งไหม น้องบอมสิพากันขึ้น สิขึ้นไปหาแม่ไปเอาไปเบิ่งเห็ดขอนที่เขาเลียวมาเมื่อกี้มันก็ขาวๆคือกันเนาะสิขึ้นไปเบิ่งอยู่บ่อนนั้นก่อน ตอนนี้คือ ซอกบ่อนไปก่อนเพราะว่ามันสั่นแหง เขาขึ้นมาได้สักพักแล้วเนาะ เขาก็เห็นขอนละ แต่มันก็บ่แม่นเห็ดขาวอีก เฮ้ยเมื่อย ตื่นเต้นหมดคิดว่ามันเห็ด อุตส่าห์ตั้งอกตั้งเจอ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเบิ่ง <laughs> เนี่ยก็เห็ดละบ่ เอาอะ นี่
เอาเกือบเก็บออก
เอาดอกเดียวนี่แหละ
เหลือเขาเอาค่ะ
บ่ฮู้ คันเลือกเขาเอาก็สิเห็นสี่ห้าดอกคุณแล้ว
เห็นอันนี้
นี่ ขอนนี่นี่ นี่ ก็เฮ็ดละบ่นี่แม่ เอออืมกับตาย นี่ โอ้ผมออก นี่ แม่ เอ้า ซีได้โทรถามอีอยู่ได้มันเอาอยู่บ้านเดียวแบบนี้
อันนี้แหละ
แม่นสะบ่
อืมเออเห็น
นี่เดี๋ยวน้องบอมสิให้ทุกคนได้เบิ่งเอาขึ้นมาสักพักเฮา ก็มาให้ทุกคนได้เบิ่งความอุดมสมบูรณ์เนาะ เดี๋ยวไปแต่กองนี่ก็เห็นประมาณนี้เนาะทุกคน คุณ เอาขึ้นมาสุดๆเลยเนาะ อันนี้น้องบอมขยายจอง่ายเนาะเดี๋ยวเอสจอน้อยให้เบิ่งเนาะเป็นจังได นี่ จอน้อยก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ความสูง สุดยอดเลยเลยเอา ขึ้นมานี่ก็สูงสันเติบ แต่มาซอกเห็ดแต่ได้เห็ดเนาะได้แต่น้อยเดียวสำนี้ สิพอกินบ่บัดนี้ พยายามซอกต่อไป ออกบ่แม่ บ่ได้มันบ่ เอ้ยแอดเพิ่นมาเอาอยู่บ่อนเด้อ
ขวัญเขาเห็นเมื่อกี้แหละ
แม่นซะบ่
ค่อยแอดว่าวันโถค่อยตายเถอะ
พอแอดว่าซั่น ตายโอ้ตัว เบิ่งไหม ทุกคนแม่บอกอู้ตัวยุง
เขามาเอาที่หน้าแล้วนี่เขาหน้าโต
อือ สะพอแหละเด้ข้อนไอตัวเขาว่าออกเมื่อกี้นี่ก็ต้องไม่เข้าเอาเลยเห็นไหมทุกคนน้องว่าจะให้เบิ่ง ขอนเห็ด แม่ออกก็แม่ เด้ แม่ เออ โอ้ยอีแม่ละบ่เบิ่งอันเจอ เฮ็ดเอ้ยนี่ นี่ เออผมออกไหม เอออย่างน้อยๆอ่อนๆ ยุงก็ลายลาย ยุง นี่ก็แม่นเฮ็ดข้าวอยู่วะล่ะหาว่าแม่น
เออ
เอาหมดโลด
ตากูนี่ยอม อยู่นี่ก็นี่อุดให้โห
หมดบัดนี้นะซอกอีกก่อน ฮะ น้องบอมก็ได้ไปหลายเติบเนาะนี่บ่มีว่ะ นี่หลายเติบของน้องบอม
ควบสูงเลย
อืมมันได้เบิ่งเหือเนาะ ตอนนี้แบบโคตรฮ้อนเลย แต่เป็นฝนตกเมื่อกี้นี้เขาข้ามมาฮันแม่นฝนตกเด้เนาะฝนตกยิ้มยิ้มย่อย บ่ยิ้มย่อยและเม็ดบักใหญ่ๆทอสางพุ่น <laughs> ไปเดี๋ยวเขาก็จะไปซอกอีกกันเนาะเพราะว่าแถวนี้อู้ยุ่งยุ่ง อ้า อู้ นี่ทางหลังเขาก็สิไปเป็นอันเป็นอันนี้เป็นไฮเก่าของ แม่แอดเนาะเขาก็มาซอกอยู่ตามไฮเก่าเพิ่นเพราะว่าเพิ่นอันตัดไม้ลงตัดไม้ลงก็เฮ็ดให้เฮ็ดออกได้เนาะนี่เขาจะไปซอกทางหลังของเขาพุ่นเนาะเพราะว่ายังหลายอยู่ไหม <laughs> แต่บ่ฮู้ว่าเฮ็ดยังหลายบ่เดี๋ยวเราไปซอกกันเลยนะทุกคน <laughs> ทุกคน ดู สภาพเกิบเราขาดยับเยิงเลย อืม เกิบบ่เป็นจะเอาเลยเฮ้มาหาเห็ดไม่พอกินแถมเกิบยังขาดอีก มีบ่แม่ บ่มีวะ แล้วใครจะสดใสให้เรา <laughs> แต่ตอนนี้ก็ปลดเกือบยางเนาะเบิ่งเครื่องของเฮาคุณนะเปื้อนหมดเลย เฮ็ดก็บ่ได้ แถมเกือบก็ยังขาดอีก เกือบขาดยังบ่พอเนาะเบิ่งหน้าผากของน้องบอม ตอนนี้เจอแบบเจอยุงยุงหลุมกัด แบบบ่เป็นตาเอาเลย หน้าตา ยุงอะไรจะเยอะขนาดนี้ <laughs> ยุงไปบ่ไหวแล้วตอนนี้ยุงหลายอู้ อู้ยุงยุง กลับเนาะทุกคนตอนนี้เราก็แบบ ซอกมาได้ซอกมาได้เติมเติมหรือบ่ออกอ้าวตอนนั้นบ้านเราบ่ซอกพัดออกเลยเนาะบ้านเรามาตั้งอกตั้งเจอซอกพัดบ่ออก จังแมนซาด แม่ค้อนเฮ็ด ได้แม่อู้แม่ตบยุงนี่เขาเนี่ยอ้ายเจ็บเจ็บนี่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 
อยู่ใส่
แปะ
จับดีๆ
เออโอ้ย ยุงเยอะยุงเยอะโอ้ย
<laughs>
<laughs> กัดไปหมด
ป้ากัดลูกลากันลูกแม่เป็นตุ้มหมด
หืม เด้เฮ็ดนะแม่ เฮ็ดระบบนี่นะเด้เก็บเอาเลยไหม พี่ก็เอาแล้วนะ <laughs> บ้านมันบ่มี อ่อนยังอ่อนยังเนาะ ไป ไปไปต่อนี่ป้าแม่มึงนี่น่ะ ป้า
เออคือจังหน่อยแม่เห็นแล้ว มันบอก
มันออกแต่ตอนจุเจ้ามาซอกคนเลยนี่นะ สะอ่อนสะอ่อน บ่เบิ่ง บ่เบิ่งอันเดียวเลยเนาะ นี่ทุกคนเห็นอีกแล้วป้าผมออกไหม ตาย มืออื่นมือหือนี่แม่นี่คักเลยเนาะ
มืออื่น
อืม ยานมืออื่นยานประทานเขาละหิบเอาโลดเอาสิไปไปซอกบางแต่ละกระต่อแต่ละกระต่อเป็นแบบนี้
มามาคำพูด
อืม นี่แม่ออกลายอยู่ก็อู้คันมืออื่นนี่พูดดีคักนี่ ว่าสิเหมือนเลาะไปเลาะมาก็ยังได้อีก เลาะไปเลาะมาก็ยังได้อีกตกตก
ยุงกัดหน้าลูกกันนะแม่
เสียส้มแล้วไปไปศัลยกรรมเขา <laughs> ไอ้เสริมดอกเสริมดัง <laughs> เดอันนี้เด อยู่สิเด้อ บ่ออกแล้วเนาะออกเลยทอที่เห็นเดี๋ยวน้องบอมเห็นอีกแล้วน้องบอมสิถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะ ตอนนี้คือแบบ เนี่ยเมื่อกี้พาไปไปบ่สนะ
ไปก็จะคือเก่านี่
บ่ฮู้แล้วไปสันเมื่อ ถ้าน้องบอมเห็นอีกแล้วน้องบอมสิถ่ายให้เบิ่งเด้อทุกคน เพราะตอนนี้ก็ ยุงกัดเรามากเสียโสมแล้วตอนนี้
มันยุ่งกัดเมื่อกี้แบบนี้
ไปอันกัดย้อนเฮาอันกัดตอนอันเฮาลงไปเก็บอันอันนั้นเมื่อกี้นี่ได้แหละ เกือบอันนี้จะว่าลุดตะลุดตะลุด อันตรายเสียโสมยังไม่พอเกือบยังขาดอีกโอ้ยเห็ดยังไม่ได้อีก อันนี้อ่ะ ในเท่าที่เห็นนี่แหละ เดี๋ยวน้องว่าเห็นเห็ดอีกเทื่อนึงสิถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อ ทุกคนตอนนี้คือแบบฝนฝนอีกแล้ว นี่ เราจะได้รีบกลับแล้วเพราะว่าฝนมาแล้วมันจะหำหัวเรารอบสามพอมันมารอบสองนี่มันนี่เป็นรอบสามเนาะเมื่อกี้นี่มันมาตอนข้ามน้ำมันมันก็ฝนพอมาฮอดพี่มันก็ฝนพอจะกลับมันก็ฝนอีกอ้าวจะฝนอันนั้นก็นักกันนะเนาะ ได้เห็ด เห็ดอีหยังอันนี้ โอ้เห็ดปีเห็ดเน่า ไป นั่นว่าจะกลับมาสักพักก็เห็นอีกแล้วเนาะ นี่ ปอโตโตอันนี้แหงออกลายคุณนะ คุณ เห็ดสนุน อ่ะเห็ดหูหนู เนาะไม่เนาะประเทศไทยเอออันนี้ผมโป่งป้าออกลายขนาดผมโป่ง นี่ เราก็จะเก็บเอาก่อนนะ โอ้ยุงหายก่อนแมงหวันโอ้ไปได้ไปได้